เพื่อนๆลองเอามือนะคะให้มันอยู่ระดับเดียวกันแล้วก็ดูว่าเส้นหัวใจเนี่ยค่ะมันอยู่ระดับเดียวกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ เส้นนี้ที่ใกล้นิ้วโป้งเนี่ยคือเส้นชีวิตค่ะแล้วก็ตรงกลางนี่คือเส้นสมองนะคะอันนี้คือเส้นหัวใจ ชีวิตมนุษย์เรามันจะมีอยู่3เส้นแบบนี้นะคะ คนที่เส้นหัวใจนะคะสองข้างเลยเมื่อประกบกันอยู่ตรงกัน เป็นคนที่โหยหาความรักเป็นคนที่อยากมีความรักอยากมีแฟนอยากแต่งงานแต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะภายนอกก็จะดูเหมือนเข้มแข็งเหมือนโนสนโนแคร์เหมือนเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้นะคะแต่จริงๆแล้วเขาและเธอนะคะอยากมีคู่ค่ะแต่อาย ได้แต่เก็บกดถ้าดูอีกทีคือเป็นพวกเก็บกดเรื่องความรู้สึกเก็บกดเรื่องความรักอายไม่กล้าแสดงออกว่าตัวเองอยากจะมีแฟนอยากจะมีคู่นะคะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูแลรูปร่างหน้าตาดี ดูแลบุคลิกผิวพรรณตัวเองดูแลการแต่งเนื้อแต่งตัวของตัวเองดีนะคะ ก็จะดู ภูมิฐานดูดีในสายตาคนอื่น อาจจะดูเหมือนหญิงพยองเหมือนเทพบุตรเหมือนนางพญา แต่จริงๆภายในแล้วกูเหงามากเลย <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ ทำเป็นแบบว่าฉันเข้มแข็งฉันโอเคฉันอยู่ได้ฉันแบบ happy กับความโสดแต่จริงๆแล้วกูเหงามากเลย <laughs> แบบนั้นหรือเปล่าเพื่อนๆลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเส้นหัวใจอะค่ะ เส้นหัวใจมันปะติดปะต่อมันไม่ต่อเนื่องมันมีขาดตอนมีเกาะมีอะไรแบบนี้นะคะเส้นหัวใจที่มัน ขาดเนี้ยเป็นคนที่แบบรักใครชอบใครก็จะ ผิดหวังอยู่ร่ำไปก็จะมีเหตุให้พลัดพรากอะค่ะเช่นกำลังจะแต่งงานกับคนนี้หรือกำลังจะได้เป็นแฟนกับคนนี้หรือกำลังโอเคเราสองคนใช้ชีวิตคู่ด้วยกันกำลังจะจับมือกับคนนี้ก็มีเหตุให้เซพาเรต โดยธรรมชาติลงโทษเหมือนเวรเหมือนกรรมในอดีตชาติที่ติดตามมาเหมือนกับว่า เธอรักใครเธอชอบใครฉันจะต้องทำให้เธอเจ็บปวด ยิ่งเธอเจ็บปวดฉันยิ่งมีความสุขมันเป็นแบบเหมือน เจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็นซึ่ง เราอาจจะไม่สามารถที่จะ control ได้อะ คืออะไรที่ธรรมชาติลงโทษอะไรที่เวรกรรมลงโทษนี่มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติเหนือการควบคุมจริงๆนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าเส้นเยอะๆแบบนี้ในมือซ้ายเนี่ยหมายถึงเลือกมากนะคะ คนที่ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตตัวเองอะ เป็นชะตาชีวิตแบบรักไม่สมหวังรักพลัดพราก ก็อาจจะมัวเลือกอยู่อย่างนี้นะคะถ้าคุณมีลักษณะแบบลายมือแบบนี้นะคะ ควรจะ เลือก คนที่เขารักเรา เพราะคุณจะไม่มีทางได้ อยู่กับคนที่คุณรักหรือคุณอาจจะได้คนที่คุณรักแต่ก็อาจจะต้องแยกกันอยู่ก็คืออาจจะนานๆเจอกันทีคู่ของคุณนะคะเขาจะไม่มีเวลาที่จะมาอยู่กับคุณ24ชั่วโมงเหมือนคนอื่นเขา เขาอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือทำงานไปไปมามาแล้วก็แวะเวียนมาเจอกันเมื่อว่างแค่นั้นนะคะไม่มีโอกาสได้แบบโอ้ยนอนกอดกัน อยู่บ้านเดียวกันทุกวันทุกวันเช้าไปทำงานเย็นอยู่ด้วยกัน365วันไปไหนไปด้วยกันชีวิตคุณจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะถ้าคุณยอมรับได้นะคะคุณก็ลองดูนะคะ คนที่เข้ามาชนอ่ะดูว่าเขาเป็นคนดีคนเก่งคนฉลาดคนที่แบบว่าไม่เป็นภาระคุณคุณไม่เป็นภาระเขาต่างคนต่างดูแลกันได้ก็โอเคจับมือ say yes เป็นแฟนกันได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้คุณมีความสุขมีความรักได้นะคะ